คุณตั๊กคุณตั๊กมาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ
อ๋อถึงคิวของตั๊กแล้วเหรอครับเนี่ย ผมเดินจนทั่วเลยนะครับโอ้ สถาบันมะเร็งนี้ย้ายใหญ่ผมปวดขามากเลยฮะถึงคิวอุ้ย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  ตกใจในความสวยครับมานี่ผมพร้อมจะมาสระผมแล้วครับคุณพี่
สระอะไรกันคะตรงนี้เป็นที่สระผมสำหรับผู้ป่วยค่ะไม่ใช่ว่าสำหรับบุคคลภายนอกทั่วไป
สำหรับผู้ป่วยผมเองก็เป็นผู้ป่วยนะครับสมองของตั๊กไม่ค่อยดีครับพี่
ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับผู้ป่วยมะเร็งค่ะ
ผู้ป่วยมะเร็งอ๋อ เข้าใจเลยฮะคุณพี่ครับซาลอนเนี่ยเรามีให้บริการกันทุกชั้นเลยไหมครับ
ไม่ใช่ทุกชั้นหรอกค่ะซาลอนจะมีตรงนี้ที่เดียวแต่ว่าคนไข้ทุกชั้นสามารถมาใช้ได้ค่ะ
คุณพี่ครับแล้วที่ชั้นเนี้ยมีผู้ป่วยแบบไหนบ้างครับ
ชั้นนี้จะเป็นผู้ป่วยมะเร็งสตรีทุกชนิดเลยค่ะแล้วก็เราก็จะมีหอสำหรับผู้ป่วยแบบประคับประคองค่ะ
ผู้ป่วยแบบประคับประคองซึ่งหมายความว่าประคับประคองซึ่งกันและกัน
ผู้ป่วยประคับประคองเดี๋ยว
ผลักออกเลยเหรอครับเนี่ย
เราไปฟังคุณหมออธิบายให้อีกทีค่ะเดี๋ยวจะพาไปนะคะ
ได้ครับ รักไหมครับผม รีบไหนครับเนี่ยคุณพี่
ไปหาคุณหมอค่ะ
อ๋อจ้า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 
ค่ะถึงแล้วค่ะหออภิบาลคุณภาพชีวิตที่ดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองค่ะ
โอ้โหไวจริงๆเลย เนี่ยพี่แมวยิ้มแล้วแบบพี่แมวดูสวยมากๆเลยนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะสามีพี่ก็พูดแบบนี้ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
ผมตั๊กบริบูรณ์จันเรืองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณตั๊ก
ดีใจมากๆเลยนะฮะที่ผมได้มาเจอคุณหมอที่นี่ครับคุณหมอครับผมสงสัยฮะ
ค่ะ ค่ะ
สงสัยปั๊บต้องถามเลยนะครับ
ดีค่ะ
คุณหมอครับผู้ป่วยประคับประคองนี่คืออะไรครับคุณหมอ
จริงๆแล้วผู้ป่วยประคับประคองก็คือเรายังคงต้องดูแลผู้ป่วยรักษาอย่างต่อเนื่องต่อไปค่ะ
แล้วเรามีการดูแลรักษาผู้ป่วยกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับคุณหมอ
การดูแลรักษาผู้ป่วยมะเร็งแบบประคับประคองนะคะถ้าจะให้พูดง่ายๆแบ่งง่ายๆอยู่2อย่างอย่างที่1ก็คือการดูแลทางด้านร่างกายเช่นการผ่าตัดรักษาการให้ยาเคมีบำบัดหรือการฉายแสงส่วนการดูแลทางด้านจิตใจเรามีกิจกรรมที่จะเยียวยาหรือดูแลทางด้านจิตใจของผู้ป่วยเช่นการทำสมาธิบำบัดดนตรีบำบัด มีศิลปะบำบัดและมีโครงการที่เรียกว่า Look Smart Feel Better จริงๆแล้วผู้ป่วยกลุ่มนี้มีการดูแลรักษา ไม่ใช่ว่าเราลดการรักษาหรือลดการดูแลเขาคง เรายังคงต้องดูแลต่อไปเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตและอยู่
อืม
กับญาติอยู่กับคนที่เขารักจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตเขาอะค่ะ
ครับ หมายความว่ากำลังใจก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากใช่ไหมครับ
สิ่งนี้คือ ถูกต้องค่ะกำลังใจได้จากหลายๆทางทั้งตัวผู้ป่วยเองค่ะตัว
ผู้ป่วยเอง แล้วก็ทางญาติ
ทางญาติคนที่เขารักรวมทั้งกำลังใจจากคนรอบข้างไม่ว่าจะคุณหมอคุณพยาบาลเพื่อนสนิทมิตรสหายค่ะ
อืม ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
คุณหมอครับ แล้วอย่างกับทางญาติผู้ป่วยเงี้ยฮะ
ค่ะ
เขาสามารถจะเข้ามาดูแลผู้ป่วยได้ไหมครับ
ในหออภิบาลคุณภาพชีวิตเราจัดสรรตรงนี้สถานที่เพื่อที่ให้เอื้ออำนวย
อืม
ให้ญาติเนี่ยสามารถดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิดและถ้าในกรณีที่ อย่างเช่นผู้ป่วยบางรายไม่สามารถมาดูแลรักษาที่โรงพยาบาลได้นะคะ
ครับ อืม
ในปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
มีนโยบายค่ะ ที่จะให้โรงพยาบาลทุกแห่งทั่วประเทศ สามารถรองรับและดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองคนไข้กลุ่มนี้ได้ค่ะ
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถจะมาที่โรงพยาบาลได้
ค่ะ
ทางโรงพยาบาลก็คือจะไปหาผู้ป่วยเองถึงที่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะซึ่งตรงนี้มีหน่วยเยี่ยมบ้านค่ะเรียกว่าหน่วยเยี่ยมบ้าน
อืม อืม ครับ
ก็จะสามารถไปดูแลผู้ป่วยได้ที่บ้านซึ่งหน่วยเยี่ยมบ้านนี่จริงๆแล้วก็เหมือน
อืม
จิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ออกไปนอกโรงพยาบาลและไปเยี่ยมคนไข้ถึงบ้านในขณะเดียวกันทีมนี้หรือหน่วยเยี่ยมบ้าน
ครับ
ก็จะไปดูคนไข้เสร็จก็จะกลับมา
อืม
คุยกันในทีมของการ
ครับ
ดูแลรักษาว่าตอนนี้คนนี้เป็นอย่างไรญาติเป็นไงคือเราไปดูเขาถึงบ้านในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะให้การดูแลรักษาผ่านไปทางทีมหน่วยเยี่ยมบ้านนี่แหละค่ะไปถึงบ้านเลย
อืม ครับ อืม นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
สิ่งสำคัญเลยนะครับหมอ
ค่ะ
โรคมะเร็งเนี่ยอยู่ที่กำลังใจแล้วนะ
ถ้า
ถ้าเกิดเรามีกำลังใจที่ดีผมเองก็คิดว่าเราสามารถที่เราจะฝ่าฟันปัญหาตรงจุดนี้ไปได้
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่ากำลังใจเป็นสิ่งสำคัญเพราะสุดท้ายแล้ว กายกับใจเป็นสิ่งคู่กันถ้ากำลังใจเราถดถอยลงกายเราก็จะไม่แข็งแรง
ครับ
ส่งผลต่อ ผู้ป่วยก็จะท้อแท้หมดหวังตรงนี้เราถึงมีการพัฒนาหออภิบาลคุณภาพชีวิตและ
ครับ ครับ
มีทีมเยี่ยมบ้านไปดูแลถึงบ้าน
เอาละฮะสิ่งสุดท้ายเลยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเกิด อย่างที่คุณหมอเองได้บอกไว้นะฮะกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับผม
อันนี้จริงค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณสู้ ผมเองมั่นใจว่าและคุณหมอเองก็ มั่นใจว่าเราสามารถจะฝ่าฟันปัญหานี้ไปได้เพราะฉะนั้นต้องสู้ๆนะครับ
จริงค่ะ
ทุกคนเลยนะครับผม
ค่ะ
เอาละครับคุณหมอครับในวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณจริงๆนะครับจากใจเลยครับคุณหมอ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะฮะที่พาผมได้มาเยี่ยมห้องผู้ป่วยแบบนี้แบบใกล้ชิดเลยไว้เจอกันใหม่นะครับคุณหมอบ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข